สวัสดีครับ นี่มาเยี่ยมสวน สวนใหญ่ครับ สวนอินทผลัม ของลูกศิษย์ครับบ้านธารปราสาทเฮ้ยบ้านจากข้าใต้ บนธรรมศาสตร์เป็นสูงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนไปครับ ครับ โอ้โหดกดีว่ะ นี่ก็ สวนใหญ่ครับ ก็ ปีนี้น่าจะได้ผลผลิตเต็มที่ครับอย่างมาก ก็ปลูกเขาได้ครับ เขาก็งาม เอาทุกอย่างลูกศิษย์ครับศรีสุขวิทยา เลี้ยงปลาครับ ปลามีห่านเลยครับ โอ้สวนใหญ่ครับมาเยี่ยมชมครับสวนอินทผลัม มีหลายพันธุ์ครับ ผลผลิตก็แต่ละสวนก็มีมากขึ้นครับ แต่ก่อนราคาสี่ร้อยบาทเนาะ สามสี่ปีที่แล้วตอนนี้ก็ราคาลดลง สักเท่าไหร่มันจะขึ้นอยู่กับพันธุ์ครับพันธุ์อร่อยพันธุ์หมากพันธุ์หวาน เขา มาเยี่ยมแวบมาเขาไม่ได้บอกครับ ปลูกอะไรอย่างครับ นี่ครับ ไร่อุ่นไอดินอินทผลัมครับ สวนครับ โอ้สวนใหญ่มากครับ โอ้ครับวันนี้ก็ อ๋อ ไปไหนล่ะลูกศิษย์ไปไหน <laughs> ครูไม่ได้บอก ครับวันนี้ก็สวนใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูกันในบ้านอยู่ไหม มารับแดดครับ เดินชมครับ เลี้ยงปลาเลยครับ เอาเจ้าของอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ปีนี้มากครับ ดีด้วย โอ้คนตั้งใจทำงาน รับลูกทะเลาะกัน